และช่วงนี้เชิญทุกท่านนะครับพบกับข่าวฮอตประเด็นร้อนในช่วงตื่นมาคุยนิวส์เชิญชมครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตื่นมาคุยนิวส์กับดิฉันสุมิตาจริยะเมธานนท์
และดิฉันสริณภาดาเศรษฐาพัฒรานนท์ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เปิดตัวคู่รักใหม่แจ็คคุณควงฮันนีมูนเที่ยวงานเปลือกทุเรียนนานาชาติ
กุ๊บกิ๊บเผยดูหนังเมเจอร์ไม่โดนคิดตังหลังวัดส่วนสูงไม่ผ่านเกณฑ์
เหตุเกิดเมื่อปีมะแม่หลังพี่ธัญญาเข้าพบแพทย์อย่างเร่งด่วนแพทย์เผยอาจเป็นมะเร็งปลายขนตา
พี่วู้ดดี้ซุ่มดูแลร่างกายอย่างหนักหวังเข้าประกวดธิดาลิงลพบุรี
เด็กนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้แห่งชาติเกิดเหตุเลื่อนถลายฟันเฉาะต้นไม้หักแจ้งหมอชาญชัยจัดฟันด่วน
ฝูงปวกเดินขบวนประท้วงใบก้อนแจ้งไม่มีที่อยู่แล้ว
ขอติดตามสามารถติดตามเราสองคนได้ที่ www.vain.gum.com
และสามารถส่ง SMS มาร่วมสนุกกับเราได้ที่ 212 224 236 และ 248
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักพัดลมตาเฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเตลิดหลังหัวกระจาย
ขอขอบคุณสายการบินมรสุมแอร์ไลน์เรามีสโลแกนว่าหากคุณจะลงป้ายนี้ให้กดกิ่งที่ป้ายหน้าแต่เราจะไม่จอดอยากลงก็ลง
สำหรับวันนี้พบกับเราแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เตเต้กับปันปันแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ตลกมากตลกมาก
อ๋อยูจะไปประกวดที่ดาลิงเหรอ
ใครคิดอ่ะ เดี๋ยวใครคิด ใครคิดข่าว
ใครคิด
ก็
ใครคิด
สองคน
ช่วยกันคิดเหรอ
โอ้น่ารักลูก
ตายแล้วมะเร็งขนตารักษายังไงล่ะเนี่ย
ประกวดเลยที่ดาลิงมันมีใช่ไหม
ที่ดาลิงเหรอคะมี
มีค่ะมี
มันมีแล้วพี่จะไปประกวดจริงๆเตเต้กับปันปันนะคุณผู้ชม
คนไหนเตเต้คนไหนปันปันคะ
เตเต้ค่ะ
ค่ะ
ปันปันค่ะ
เออน่ารักสาวใส่ไว้จริง
โหน่ารัก
เตเต้หามากหน้าหามาก
อะไร
เตเต้
เฮ้ยหัวเราะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี่สโลแกนพัดลมอะไรนะ
คนตาเฮอริเคนค่ะ
ตาเฮอริเคน
อ่ะสโลแกนคืออะไรครับ
ลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเตลิดหนังหัวกระจายค่ะ
แล้วมีสายการบินอะไรนะ
เหมือนกันมี
สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ค่ะสโลแกนของเราคือ
เอออยากลอง
หากคุณจะลงที่ป้ายนี้ให้กดกิ่งที่ป้ายหน้าแต่เราจะไม่จอดคุณจะลงก็ลงค่ะ
เออ
นี่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสองหนุ่มสองสาวแล้วกัน
เออ สาว
อัพคลิปรายงานข่าวขำๆแบบนี้นะครับลงโซเชียลปรากฏว่าคนแชร์กันเยอะมาก
ค่ะ อืม
แชร์กันเยอะถึงขั้นที่ว่านักข่าวต้องทำข่าวเพราะคนชอบ
อืม
เอาเลย feedback ครั้งแรกที่ลงปุ๊บคนว่ายังไงบ้าง
ครั้งแรกที่ลงเลยนะครับก็คือปกติเหมือนลงคลิปทั่วไปก็ยังไม่มีใครมาดูหรือมีอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนในโรงเรียนส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมีการได้เอาไปลงในเพจของยูไลครับ
เอาไปลงในยูไลค่ะ
อืม
มันก็มีการแชร์กันมาต่อเรื่อยๆคือ
อืม
มันจะลงช่วงประมาณศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็ได้ประมาณ
เพื่อนแท็กมาให้ดูอ๋อ
1,000 กว่าไลค์
ค่ะ
2 ชั่วโมงเป็นพันแล้วคือในตัวผมเองรู้สึกมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือมันเป็นอะไรที่ถือว่า
อ๋อ
ตื่นเต้นมากตอนนั้น
ค่ะ แล้วเราพอได้รับการติดต่อออกรายการล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยตอนนั้นหัวใจตกเป็นลมค่ะ
เลือกมาออกรายการนี้แสดงว่าต้องชอบมาก
คือต้องบอกว่าน้องสองคนเนี่ย
ยังไงยังไงยังไงทำไม
ปลื้ม
ปลื้มรายการ
นี้
ปลื้มพิธีกรผู้รายการ
ชอบ พิธีกรคนไหนมากครับ
จริงๆ ผมชอบพี่สรยุทธ์นะครับ เพราะว่าโตมากับรายการเนี่ยนะครับเรื่องเล่าเช้านี้ครับก็คือแต่ในรายการนี้จริงๆ
เดี๋ยว
ชอบพี่วูดดี้ครับ เพราะว่าเป็นคนมีลักษณะใกล้เคียงกัน เพราะว่าพี่วูดดี้เป็นคนที่พูดตรงเหมือนหนูเลยไงก็คือเหมือนหน้าตาก็ใกล้เคียงกันด้วยอะไรประมาณนี้
คนแรกที่น้องพูดอะพี่สรยุทธ์ก่อน
ใช่
เพราะว่าโตมา
เราเข้าใจเราเข้าใจ
ชอบพี่ยุทธเพราะอะไรชอบพี่ยุทธเพราะอะไร
ชอบพี่เปรมสุดาค่ะ
ใครนะ
เปรมสุดาค่ะ
ใคร
หน้าเราเหมือนเปรมวัดเปรม
เปรมสุดาเลยค่ะ
เป็นสุดาใคร
เปรมสุดาคือใครอ่ะ
ไม่รู้จักจริงๆ
นักข่าวช่องเจ็ดไง
นักข่าวช่องเจ็ดค่ะ
โอ้
คนฟ้าอากาศคนฟ้าอากาศนะคะ
อ๋อผมฟ้าอากาศเหรอ
ค่ะ
ที่เขาจะมีการแบบว่าเต้นไปก่อนรายงานอากาศ
ใช่ค่ะ
ไง
แต่งตัวแบบเหมือนมาจากมิโมซ่าอะไรแบบนี้ค่ะ
มาจากไหนนะ
มิโมซ่า
มิโมซ่าคือเมืองอะไร
สาวประเภทสอง
อ๋อเหรอ
ใช่ ใช่
กูไม่รู้จักมิโมซ่า
ไม่แต่พี่ยุทธนี่เป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนนะ
ทำพี่ยุทธได้ไหมอ่านข่าวพี่ยุทธได้ไหมใส่พี่ยุทธได้ไหมอ่ะสมมติ มั่วๆแล้วก็ได้อ่ะคุณเป็นน้องไบร์ทหรือจะเป็นพี่ยุทธ
เป็นน้องใบก็ได้ค่ะ
คุณเป็นพี่ยุทธนะ สมมตินะ เราจะอ่านข่าวเกี่ยวกับเนี่ยวงการพิธีกรตื่นมาคุยก็ได้ คุณเป็นพี่ยุทธนะ
ลองดู
อะไร
ห้า
คิดทันไหม
5 4 3เข้ารายการแล้วครับ คุณชายุทธครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ในการวูดดี้เกิดมาคุยนะครับ วันนี้คนเต็มสตูเลยครับ การเดินเข้าสตูมีการเหยียบเล็บกันด้วยครับเหยียบเล็บขบบางคนเป็นเล็บขบก็ร้องกันมากมายเลยครับ ก่อนจะเข้าสตูครับ
มาน้องไบร์ทมา
พี่ยุทธคะโอเคค่ะ
ค่ะ
น้องใบพูดแค่นี้ไง
น้องไบร์ท
น้องใบน้องใบไม่ได้พูดค่ะ
อีกนิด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 
เอางี้
เอาต่อ
เดี๋ยวเราให้น้องปิดรายการดีกว่านะ ตอนนี้พักกันก่อนเดี๋ยวให้มาปิดรายการโอเค
ปิดเบรกปิดเบรกอ่ะ
ไปเข้าโฆษณา
สวัสดีช่วงนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะพบกันช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจะจากไปวันนี้นะคะ เราขอฝาก YouTube ก่อนเผื่อใครอยากจะไปติดตามน้องๆเอก YouTube อะไรจ้ะลูก
พิมพ์ไปเลยนะครับ เอกรัฐห้วยจันทร์นะครับ เราจะมีการอัพคลิปทุกๆวันศุกร์ทุกๆ week เลยนะครับ
เข้าไปติดตามกันได้ นี่น้องเขาอ่านข่าวกีฬาได้ด้วย
เหรอ
แข่งเรือเดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยว
แข่งเรือยังไง
เรือยาวแข่งเรือยาว
แข่งเรือยาว
แล้วใครเป็นจังหวัดไหนอ่ะ
พี่ยุทธยาผมลพบุรี
ได้
ไปลพบุรี
ไป
ลพบุรีแจ็คลพบุรี
หนึ่งสองสามไปเลย
โอ้
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเร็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 ววันนี้มาแล้วมาแล้วครับก่อนครูเร็วกันไปเร็วถึงเส้นชัยนะครับเอาละเว้ยเอาละเว้ยมาแล้วเข้าเส้นชัยแล้วโอเคเร็ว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 มาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะกับตื่นมาคุยพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะพี่ยา
นี่เจอกันค่ะ
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เลย
Woody Talk Channel กด subscribe ด่วน
ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด